ดูสิ
คุณพ่อดูดิ
กลัวเรากลัวไม่เอา
โอ้น้องสกัด น่ากลัวมากเลยค่ะ เก่งนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเราจะไปตามไดโนเสาร์ของจริงนะคุณพ่อที่เราออกมาได้นะคุณพ่อแล้ว สวัสดีค่ะก็สู่รายการซูกัสเฮฮาแฟมิลี่ค่ะ นี่วันนี้วันหยุดนะคะ คุณแม่พาน้องซูกัสมางานไดโนเฟสนั่นเองค่ะ
ว้าว
ในงานนะคะมี สัตว์ไดโนเสาร์นะคะ ดึกดำบรรพ์ไปหมดเลย ไม่รู้มีตัวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาน้องซูกัสแล้วก็พี่ๆเข้าไปดูกันในงานกันนะคะ
เอาครับพร้อมยัง
พร้อมยังคะ
พร้อมยัง
จะไปอย่างเดียวนะคะพี่ดูอากาศไปกันดีกว่าค่ะค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
นี่นะคะคุณพ่อมาข้างในไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะคะ คุณพ่อดูสิ
เดี๋ยวเราพาน้องฟ้าเข้าไปดูดีกว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง
เดี๋ยวจะปล่อยน้องสุกัสลงแล้วคุณพ่อ
เออ
อ่ะหนึ่งสองสามไปเลย
ไปเลยเร็วโอ้โหวิ่งไปแล้วครับ
ไปทางไหน
นี่นี่นี่เราเจอแล้วเจอแล้วตัวแรก
ไหนคะคุณพ่ออัลโลซอรัสนะคะ คุณพ่อดูสิ
โอ้ดูสิ
เหมือนกิ้งก่าเลยนะคุณพ่อกิ้งก่ายักษ์ค่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยดูสิ
คุณกัสน้องสุกัสดูสิมันเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ
เขี้ยวเขาแหลมนะเนี่ยตาแดงด้วยนะเนี่ยดูสิ
สิได้ไหม กินน้องสุกัสได้เลยนะคะคุณพ่อ
เฮ้ยเราก็มองใหญ่นะดูสิ
กลัวเปล่าเดี๋ยวคุณแม่จะปล่อยลงไปข้างในนะคุณพ่อดีไหม
กันก็ แต่ไม่กลัวนะไม่มีอะไรน้องสกัดกลัวเลยนะมาดูอีกคันนึงดีกว่าเร็ว
<laughs> ต่อไปนะคะ เป็นคล้ายๆอูฐนะคะพี่พี่
นี่ตัวนี้เป็นมันเหมือนอูฐเลยนะข้างหลังมันจะ
ใช่
ใหญ่มากอันนี้นั่งไม่ได้แน่นอนครับลาโนฟอรัสนะฮะ
คล้ายๆอูฐนะคะ แปลงจากอูฐนะคะ
เออนี่ก็ทำขนาดเกือบเท่าของจริงนะ
นี่น้องสุกัสขี่ตรงนี้ได้นะคุณพ่อ
นะ
น้องสุกัสขี่คอตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ ตัวนี้ตาสีฟ้านะ
อันนี้อันนี้น่าจะไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่าตาสีฟ้า
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแล้วตัวนี้เป็นตัวดี
ใช่ ตัวนี้จะกินผักอะคุณพ่อ
ใช่ดูสิตัวใหญ่มากเลยหางยาวนะ
โหน้องสุกัสมองแบบว่าเฮ้ยทำไมคุณพ่อมีหลายตัวจังเลยอะตรงนู้นก็มีคุณพ่อดูสิอู้นั่นไง
ใช่ อ่ะของร้านจากดี
ชี้ไปทางนู้น
ไปไปไป
นี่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 เขาเห็นตัวนี้ค่ะคุณพ่อ
ว้าวตัวนี้
นี่ตัวอะไรเอ่ย
ตัวนี้น่ารักจังเลยเนี่ย มีเขายาวๆด้วยเนี่ย
อ่ะ อันนี้ตะปูตะมีมากเลยนะคะพี่พี่
ว้าวดูดิโอ้ มีลูกมันด้วยนะดูดิ
อันนี้พาราซอโลโลฟัสนะคะ
ปาราโซโลรัสนะโอ้โหดูสิ
โอ้ ยเหมือนคุณแม่กับน้องสุกัสเลยคุณพ่อดูสิ
เออตัวใหญ่มากเลย
อันนี้คือน้องสุกัสนะคะน้องน้องสุกัสชีนะคะ
มีตัวเล็กนะเป็นลูกนะตัวเล็กครับกระดิกหางเนี่ยเลยนะ ตัวลูกกระดิกหางเนี่ยเลยนะ
<laughs> อุ้ยมองมาทางน้องสุกัสด้วยอ่ะน้องสุกัสดูสิ
โอ้ย โอ้ยน้องกัดกลัวเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยไปไหม
เออ
ไปเปล่าเฮ้ยไม่กลัวนะคะพี่พี่
เออ
จะแหลกจะลงไปข้างล่างนะคะ หลายตัวมากเลย
ไปตัวอื่นต่อโอ้ยตัวนี้
คุณพูด
ปากแหลมมาก
คุณพ่อเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
เออไปดูที่ตัวอะไรเนี่ย
มันนกเป็ดป่ะคุณพ่อ
โอ้โหดูสิ
ไม่ใช่ละ
เป็นสัตว์มนุษย์นะโอ้เป็นนกนะ
ใช่
โอ้โหดูดิ นี่เขาทำขนาดเท่าของจริงนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อรู้สิ
โอ้ใหญ่มากเลย
ถ้าเราเกิดในดึกดึกดำบรรพ์คนไม่รอดนะคะคุณพ่อ
โอ้
เราคงไม่รอดนะคะเราคงจะโดนใช่เราโดนกินก่อนนะคุณพ่อดูปากสิ
นึกว่าเป็ด เออปากแหลมมาก
กินหัวน้องสุกัสได้ง่ายๆเลยนะคะสบายๆเลยอะ
แหลมมากนะตัวนี้นะ
น้องสุกัสอธิบายค่ะคุณพ่อ
อ่ามีปีก
เป็นยังไงอ๋อคุณนั้นเป็นตาตรงนี้ค่ะคุณพ่อน้องจะบอกว่าตาค่ะไม่มีเห็นตาตรงนั้นเลยค่ะคุณพ่อใช่ไหมคะน้องสุกัส
อ๋อ เออ
โอเคค่ะ
โอเคไปดูตัวอื่นต่อนะครับตัวนี้
โอเค นี่นะคะตอนนี้จะเป็นคล้ายๆกับแรดนะคะพี่ๆก็คือโปรโตเซราทอปนะคะดูสิคุณพ่อ
อ่า ใช่โอ้มีลูกมันด้วยนะ
เหมือนน้องสุกัสกับพี่เตตันเลยนะคะ
น้องครับอยากขี่ไหมลูก
ชอบไหมคะ
อ่า
ชอบไหมคะ นั่น
อ่าแม่มันร้องแล้วฮะแม่มันร้องแล้ว
นั่น นั่น
นี่ครับ
นั่นไหนเขาชี้ให้แม่ดูหน่อยไหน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 ชี้ให้แม่ดูหน่อยไหนเขาอยู่ไหนโอเคตรงนี้ตรงนี้ค่ะคุณพ่อดูดูดูนี่ค่ะโอ้โหโอ้โห
ดูนักล่าอีกตัวดีกว่า
ลักหน้าที่น่ากลัวมากเลยนะคะ
ใช่นักล่าโอ้โห้
โอ ย
นี่ครับ
คุณพ่อถ้าเราอยู่ในดึกดำบรรพ์เราไม่เหลือแล้วคุณพ่อดูขาสิ
เออ
แม่น้องสุกัสดูสิ
เฮ้ยฟันคมมากนะดูนี่ดู
ดูตาน่ากลัวมากนะคะ
โอ้ฟันคมมากเลยดูดิแต่ว่าแต่ว่าฟันไม่แปรงเลยนะ
ก็ คุณพ่อดูมือน้องสุกัสค่ะ
ทำไมเกี่ยวกลัวเหรอเก่ง
กลัว กลัว กลัวกลัวเก่งค่ะเก่ง
ตัวนี้ตัวสูงและเล็บยาวด้วยแล้วก็ฟันคมด้วยนะแต่ฟันไม่แปรงนะฟันดำมาก
น่ากลัวมากเลย
เฮ้ยเว้ย ดูสิ
คุณพ่อดูดิ
ดูเขากำลังกลัวไม่เอาแล้ว
อ่ะตุ๊กตาเอาเอา
เออ ไม่เอาก็ไม่เอาตัวนี้
แสดงว่าเหมือนจริงมากเลยนะคะคุณพ่อ
วิ่งหนีวิ่งหนี
แสดงว่าเหมือนจริงมากเลยค่ะ
เออ
ไปทางไหนกันที่อื่นดีกว่าคุณพ่อ
นี่ตัวนี้โอ้โห ใหญ่มากครับสองตัวนี้ มันกำลังสู้กันนะดูสิ
ดูสิคุณพ่อใครจะชนะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวจะยืนดูนะคะว่าใครจะชนะทั้งวันนะคะคุณพ่อ กลัว
ตัวครับ นี่
ไม่เอาคุณพ่อไม่เอาไปทางนู้นดีกว่าคุณพ่อ
ตัวใหญ่เกินนะตัวนี้
ไม่เอาดูดิคุณพ่อ
ไม่เอาแล้ววิ่งหนีอ่ะ
เราวิ่งหนีกันดีกว่าค่ะคุณพ่อ
เออ
เราไปตรงนี้ดีกว่า
ดีกว่า ตัวนี้เป็นไทรันโนซอรัสนะ
ใช่ค่ะ
นี่โอ้ฟันดิคมมากนะตาแดงด้วยนะ
คุณพ่อดูลิ้นสิลิ้นยาวมากเลยนะคะพี่พี่
นี่เขาจำลองมาเท่าขนาดจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมใหญ่จัง
พี่พี่ๆก็มาดูกันได้นะคะพี่
นี่ สเตโกซอรัสนะตัวนี้
เซ็นทรัลมหาชัยนะคะ
นี่ตัวนี้
ไหนคะลูก
ด้านหลังมันจะเป็นแหลมๆนะไม่เหมือนตัวอื่นนะ
โอ้ มันเหมือนมันเป็นเกล็ดๆนะคะพวกออกมาอ๋อตรงนี้นะคะคุณพ่อที่น้องสุกัสสนใจนะคะเป็นพันนกค่ะ
เป็นเกราะนะเกราะป้องกันนะ ใช่พันนก
แต่คุณแม่ว่าเหมือนเป็นเผ่าเผ่าบูดูอะไรสักอย่างนึงนะคะดูสิ
ใช่ดู ดูครับ
เนี่ยเห็นปะเขาจำลองว่าสามารถจับคนได้นะคุณพ่อดูสิโดยการใช้มือจิกนะคะแล้วก็ยกขึ้นไปได้เนี่ยคุณพ่อ
เออ ขนาดใหญ่มากจับสามารถจับคนขึ้นไปได้ตัว
ใช่ค่ะ
แต่ตัวนั้นเหมือนช้างแมงมดเลย
<laughs> ช้างผสมกับนกนะคุณพ่อผสมพันธุ์กัน
เออ เหมือนช้างแมงมดเลยนะ
ดูเสียงนกเสียงคล้ายๆกันเลยนะคะ
อ่าเจ๋งน่ากลัว
นี่นะคะน้องสุกัสกำลังทำท่านกบินอยู่นะคะพี่ๆดูสินกนกยังบินอย่างนี้นะคะไหนอ้าปากไหนอ้าปากยังไง
เรียน เรียนแบบเรียนแบบนกครับเรียนแบบนก
เลียนแบบนกไหนอ้าปากยังไงอ่า อ่าอย่างนี้นะคะพี่พี่เดี๋ยวแม่จะปล่อยน้องซูกัสเดินนะคะพี่พี่
ดูสิว่าจะเป็นยังไงจะกลัวไหม
น้องซูกัสจะกลัวหรือเปล่าไปเลย
โอ้ไม่กลัวครับชี้ชี้โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
ไปเลย
อ้าวไม่เอาครับนั่งดู
อ้าว
<laughs> ขอนั่งดูครับขอนั่งดูห่างๆแต่ไม่เข้าไปใกล้นะ
ถ้าเจออย่างนี้นี่คือโดนกินนะคะพี่พี่ไม่ยอมวิ่งหนี
อุ้ยดูตรงนี้สิ
นะคะคุณพ่อ
ตรงนี้สามารถให้เด็กๆขึ้นไปขี่ไดโนเสาร์ได้นะ
คุณแม่จะให้น้องซูกัสขึ้นไปขี่ดีกว่านะคะคุณพ่อตอนนี้นะคะคุณแม่จะให้น้องซูกัสนั่งไดโนเสาร์นะคะพี่ๆเดี๋ยวที่น้องซูกัสจะกล้าหรือเปล่าเดี๋ยวจะเอาตัวไหนดีคะเอาตัวไหน
เอาตัวไหนตัวไหนชี้เลย
เอาชี้ก่อนเอาตัวไหน
เอาตัวไหนดี
เอาตัวไหน
<laughs> เอาตัวนู้นตัวใหญ่แล้วเรา
ไม่ใช่ลูกค่ะเอาตัวไหน
เอาตัวนี้เอาหกตัวนี้ลูกเอาหกตัวนี้
เอาตัวไหน เอาตัวไหน
เอานี้เอาโอเคชี้เลยตาสีฟ้านี่
เอาตัวนี้ ช่างหน้าช่างน่าเกลียดเหลือเกินนะคุณพ่อ
อ่าไปลุย
โอเคค่ะ
เอาสกัดขึ้นเลย
เอาตัวนี้ค่ะ นี่นะคะน้องซูกัสตื่นเต้นไหมคะ ก็ได้ขี่ไดโนเสาร์ครั้งแรกในชีวิตนะคะตื่นเต้นเปล่า
เริ่มมานะ let's go.
ไปเลย จับไว้นะลูกสู้ๆโอ้ซูกัสดูสิ <laughs> เก่งนะคะเก่งนะคะพี่พี่เก่งนะคะโอ้โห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 เก่งนะคะเก่งนะคะเก่งนะคะ แต่ก็ยังสู้ไหวใช่ไหมคะลูก นี่นะคะโอ้โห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 น่ากลัวมากเลย โอ้น้องสุกัส น่ากลัวมากเลยค่ะ เป็นไงคะ โอเคโอเคเดี๋ยวยังไม่หมดค่ะลูกยังไม่หมดค่ะ ค่ะเราจะไปตามไดโนเสาร์ของจริงนะคุณพ่อที่เราออกมาได้นะคุณพ่อเร็ว
เฮ้ยตรงนั้นน่ะ
เร็วเร็วคุณกัส
อ่าแล้วครับตัวนี้เป็น raptor นะครับไม่เอานะเกรงใจ
น้องสุกัสกลัวป่ะคุณพ่อ
เออมาดูสิตัวนี้ขยับได้ดูสิน้องสกัดจะเป็นยังไงนะ
ลองดูนะคะ มีพี่ๆเขาลุมล้อมกันใหญ่เลยคุณพ่อดูสิ
ดูขึ้นดิ อ่าดูสิคนถ่ายรูปกันเต็มเลย จับ
นี่หมูจับก่อนให้หมู
จับจับจับ
ไม่กลัวไม่กลัวคุณพ่อนี้ไม่กลัวค่ะ
ว้าวดูสิ
โอ
โอ้ตัวนี้เป็น raptor นะ
้ น้องสุกัสคิดว่ากิ้งก่าแล้วคุณพ่อ
เออใช่
ดูสิอ้าว
เอ้าดูสิตอนนี้ไม่กลัวนะพี่
<laughs> คุณแม่ตกใจ <laughs> คุณแม่ตกใจแทนนะคะพี่พี่
ใจนะมันร้องได้นะ หางยาวมากเลยดูสิ
คุณแม่ตกใจแทนน้องสุกัสนะคะ
เออ
หายใจวาบเลยคุณพ่อเมื่อกี้ นี่นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเอาตังไว้ใต้ลิ้นพี่ไดโนเสาร์นะคะพี่พี่
มากเลยนะ
ลองดูนะคะอ่ะน้องสุกัสไม่ใช่คุณแม่ค่ะคุณพ่อ
ไหวเหรอผมก็สู้อะลูก
สู้ค่ะคุณพ่อ น้องจะเอาตังไว้ใต้ลิ้นนั่นน่ะ
ตาใส่ตาใส่ตาใส่ อ่า
อ้าวว้ายเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
ทำไมทำไมทำไมใส่
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ ใต้ลิ้นใต้ลิ้นค่ะ
ว้าวแล้วก็ไม่ร้องไม่กลัวด้วยนะ
<laughs> ไม่กลัวแล้วค่ะคุณพ่อ นี่ค่ะ ช่ค่ะ นี่โซกัสก้าวมากเลยนะคะคุณพ่อ แต่เมื่อกี้วิ่งหนีนะคะอันนี้คือกล้าหาญแล้วค่ะชินแล้วค่ะคุณพ่อ เก่งมากเลย
เต็มเลยนะดูดิ
ใช่ค่ะ
เต็มเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นที่บูชาไปนะคะ <laughs> และก็จบแล้วนะคะกับคุณแม่พาน้องซูกัสตะลุยแดนไดโนเสาร์นั่นเองเหมือนเราสองคนนะคะหลงไปยุคไดโนเสาร์เลยนะคะถ้าพี่ๆอยากมาเที่ยวกันนะคะมาเที่ยวที่เซ็นทรัลมหาชัยได้เลยนะคะนี่เยอะแยะมากเลยนะคะพี่ๆดูนะคะถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe น้องซูกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปเลยไปน้องซูกัส
ไปเลยค่ะไปเลยอ้าว เมื่อกี้ยังให้ยังให้พี่ยังอ้าปากให้ไดโนเสาร์เลยนะคะพี่พี่